ครับสวัสดีครับพบกับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง <coughs> มาอยู่กับผม
ครับเดี๋ยวผมอยู่ลูกอีสานนะครับให้เหลือแถวนะครับร้านนี้เดินสาวนะคือเจ้าของแฟนใจครับ
อ้าว ตื่นมาเป็นอะไร เป็นอัมพฤกษ์ <laughs> เอางานเข้าแล้วครับพี่น้อง
เหลือ
เก็บทรงไม่อยู่
อย่ามาใกล้แก๊สดิมันระแวงแก๊สอ่ะ
<laughs> โอ้ โอ้ ล้างก็ดูดีเหมือนกันนะครับถ้าไม่ล้างนี่ดูไม่ดีเลย <laughs> เนี่ยครับ ตื่นมาเป็นอัมพฤกษ์ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ บรรยากาศเช้าๆนะพี่น้องเมื่อคืน ฝนตก 4-5 รอบครับเมื่อคืน ผมย้ายที่นอนจนโอ้ ไม่ได้นอนเลยครับ นอนไม่ค่อยจะหลับเลยครับ ดูนอนนัดเทบรอครับ โอ้ กับบรรยากาศช่วงเช้าๆโอ้เช็ดครับ นี่ ต้องดูแลรถนะครับ <laughs> ทุกวันนะฮะเหล่าน้อยก็หุงข้าวของอะไรเสร็จแล้วพี่น้อง เนี่ยด้วย
รอน้ำมา
<laughs>
ไม่ไหว
นะครับโอ้ รถใหญ่ก็ต้องดูแลหน่อยครับ ดูแลยากครับ เช็ดกว่าจะหมด ที่เช็ดก็เยอะ อันนี้เราก็อยู่กัน2 คันนะครับ นอนนัด กับต้อมมอความฮะ ส่วนร็อกกี้อินดี้สายจวดก็ไปเอากับข้าวนะ ตื่นมาก็ไปเลยนะครับ นู่นนะครับ ทีมงานครับอีกทีมงานหนึ่งอยู่โน่นนะครับ เหมือนผมจะเห็น เมก้าสีแดงนะครับของเท่าแก่เก่าผมนะ่ะ เสี่ยเมย์ฮะ อยู่นู่นครับนู่น จอดอยู่นู่นครับ อยู่กับทีมงานเสียเต้นะครับ เต้ทะลุรูครับ <laughs> เสียเต้ทะลุรู หยอกหยอก โอ้ ไอ้นั่นตื่นมาก็ล้างรถล้างอะไรครับ เหล่าน้อยก็ตื่นมาก็มีภาระติดตัวครับ หุงข้าวครับ ไม่หุงก็อดนะฮะ นี่ครับ เขาจะมีหน้าที่คอยนั่งดูตรงนี้ อย่าให้เตาแก๊สวิ่งหนีนะครับ <laughs> หยอกครับพูดเล่น โอ้วันนี้รถมาเยอะมากพี่น้องเอ้ย มาดูครับอู้ อันนี้ทีมงาน ตรงนี้ทีมงาน บ้านโนโลกนั่นทีมงานเมืองครับ ส่วนนั่นก็ทีมงานตรงนี้แหละ <laughs> อู้รถอยู่ตรงนี้ประมาณ20 คันนะครับ รถดำนะ ทีมงานเราก็หน่วยย่อยเย้ จะอยู่กัน3 คน 4 คนนะฮะ มันเป็นอะไรเนาะ <laughs> ทำไมมันหายหมดเลย
วันนี้จะมาเพิ่มอีกสอง
<laughs> โม้ยเหรอ
แต่
โอ้นี่ครับ เรานี่หุงข้าวได้น่ากินมากเลย โอ้แม่นธรรมดานะบุคคลนี้
โอ้นั่นน่ะ
<laughs> วายจนจานไปดิ ตายแล้ว นี่ครับ เต็นท์นี่อาศัยไม่ได้เลยถ้าฝนตก โอ้ผมเมื่อคืน2 รอบครับ เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุด ผมตัดสินใจนอนบนเจ้าคุณปู่นี่ครับ นอน
คลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ
ยัง <laughs> ไม่สวยอ่ะ ไม่สวย ไม่สวยเลย เนี่ยคันเนี้ยไม่สวยครับพี่น้อง ตัวเช็ดยังไงก็ไม่สวย <laughs> เช็ดไปเช็ดยังไงก็ไม่สวยครับพี่น้อง <laughs> เจ้าสพงของเราก็วันนี้ก็เจอศึกหนักครับรถ10 คันนะครับ เช็คร่างกายให้เรียบร้อย นัดเฮลบรอก็ เขาจะชอบแต่งตัวแบบนี้นะ เขาจะลงมาจากรถ เขาก็จะมีสบายอันเดียวครับ
ไอ้คันเขียวนั่นชื่ออะไรนะเต้วะรถ
ไหนรอยเต้
ใช่ไหมคันเขียวอ่ะไม่ใช่ไอ้คลาสสิกอ่ะ
นั่น
สีดำ
แล้วก็อีกคันหนึ่งจะมีนี่อีกคันหนึ่ง
คันสีแดงของใคร
ของไอ้เมย์ไง
ใช่ของพี่เมย์
ที่พี่ขับแต่ก่อน
นี่เจ้าของเขามาหรือว่าคุณเซอร์
คนซะ
นึกว่าเจ้าของมา
ไอ้เต้แล้วมัน คนพามาขับคันนี้
ฮะ
ว่าจะคลองกี่มาว้าว ว้าว เอา ทีมงานนั้นย้ายครอบครัวอีกแล้วครับ <laughs> ไม่มีที่สิ้นสุดครับพี่น้อง ไปทุกที่จริงๆ
แต่ต้นนู้น รีบย้ายออกเนาะ อยากย้ายออกแล้วไหมรถเยอะเกิน เลยวันนี้
นะ
อ๋อใครจะวิ่งก็วิ่งก่อนเลย
ทำไม
มันหมด
<laughs> หมดเกลี้ยงเลยนะ
ไม่เกลี้ยงหรอกได้อยู่เที่ยวสองเที่ยว ผมไม่รีบ
ไม่ต้องรีบล็อกรถสองคันนี่ จะรีบไปทำไม
สาม
ฮะ
ใช้จวดด้วยหนู
จางกับใคร
ผมต้อมสายจวด
อ๋อ เออ ใช่ ต้องบอกความนี่ <laughs> มีเรื่องจะโม้นะครับแต่ยังไม่ได้โม้ครับเจอเบรกก่อน
ดอกเดียวตกทางเลย
<laughs> โอ้ แน่ทำไม ไอ้รังเกียจอะไรพี่
นับตั้งแต่วิ่งนาทีเป็นต้นไปจะไม่คุยกับพี่
<laughs> ยังไม่คุยอีก เดี๋ยวครับ ก็เฮฮากันแต่เช้าครับ ก่อนลงงานนะพี่น้อง โอ้ทีมงาน อุโลกก็ทำงานนะครับ นี่ มีคันหนึ่งครับ แบตเสียแบตเสีย โอ้ ส่วนเจ้าร็อกกี้อินดี้ของเราก็ มานะฮะ โอ้ครับ meeting รถดำบอตรงนี้ เยอะมากครับพี่น้อง โอ้เยอะมาก เราน้อยนี่วนหาอะไรนี่ ครับสำหรับทริปช่วงเช้าๆก็ ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมจะ กินข้าวกินอะไรก่อนครับก่อนลงงานนะครับ ครับทริปนี้ก็ลากับเหล่าน้อยนะครับ เรา <laughs> สวัสดีครับ